DCA DR DRx EP สี่ เดือนนี้โอ้กลับมาแล้ว เดือนนี้ขอ DCA วันที่ สิบเอ็ด นะ จะได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูในช่วงสงกรานต์พอดี เดือนนี้ก็มีเรื่องสงครามการค้าที่มาจากการขึ้นภาษีของทรัมป์ทำให้หุ้นทั่วโลกมีความผันผวนสูงมาก พอร์ตก่อนซื้อเพิ่ม พอร์ต DR ติดลบ เก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์โดย เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยติดลบไปเยอะหน่อย ส่วนพอร์ต DRx เป็นบวก หกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ DCA เพิ่มตัวละ สามร้อย บาท โดยพอร์ต DR มีเงินเหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่จุดหกเก้า บาท ซื้อ อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ราคา ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาท เพิ่ม สิบ หน่วย เป็นเงิน สองร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่เก้า บาท ซื้อ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ที่ราคา สิบหกจุดสองศูนย์ บาท เพิ่ม สิบแปด หน่วย เป็นเงิน สองร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาท รวม อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง มี สามสิบแปด หน่วย ติดลบ สี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง มี หกสิบเจ็ด หน่วย ติดลบ เก้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์มูลค่าพอร์ตรวม สองพันสองร้อยหกจุดสี่ศูนย์ บาท ทั้งพอร์ตติดลบ เจ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์และมีเงินสดเหลืออยู่ หกร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง บาท ส่วน DRx ก็เติมเงินลงทุนเพิ่ม สามร้อย บาท ซื้อ บี อาร์ เค บี แปดสิบ X ได้ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า บาท ได้จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสามห้าห้า หน่วย Total Value หรือมูลค่าพอร์ตรวมเงินสดทั้งหมดที่มี อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดแปดหก บาท Total Market Value หรือมูลค่าของ DRx ที่เราซื้อ รวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดแปดหก บาท กำไร ห้าสิบแปดจุดแปดหก บาท คิดเป็น สี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ Total Cost คือต้นทุนที่เราซื้อ DRx ไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า บาท และไม่เหลือเงินสด พอกดที่ชื่อ บี อาร์ เค บี แปดสิบ X ตรงนี้ จะเห็นประวัติการซื้อของเรา ก็จะเห็นว่าในงบ สามร้อย บาทเนี่ย เดือนนี้เราก็ได้จำนวนหน่วยลดลงอีกแล้ว เพราะราคาของ บี อาร์ เค บี แปดสิบ X อะเพิ่มขึ้น และตอนนี้ก็มีทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเก้าจุดสามห้าสองห้า หน่วยแล้ว เทียบเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ พอร์ต DR ก็ติดลบเพิ่มขึ้น ส่วนพอร์ต DRx เดือนนี้เป็นบวกเพิ่มขึ้น และสรุปพอร์ต DR DRx ของเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า ก็ตามนี้ และพอร์ตของเพื่อนๆล่ะ เป็นบวกหรือลบมากกว่ากัน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ